เมื่อตำรวจยันการตายของเสี่ยชาญ อาจจะเป็นฝีมือของชาวบ้าน หนึ่งในนั้นปฏิเสธเงินไม่ใช่ปัญหา วอนอย่าโยนบาปให้ชาวบ้านที่ไม่รู้อิโนอิเน่ ศึกเขียงหมูเมืองอุดรระอุ สองมือปืนบุกอุกอาจ ถล่มพ่อขาหมูดับดิ้นคาบ้าน เว้นชีวิตเมียและหลาน เดินใจเย็นซ้อนรถเครื่องเพน ตั้งสองประเด็นตายขาดผลประโยชน์ขาหมู และเบี้ยวเงินชาวบ้าน ญาติยันผู้ตายเป็นคนดี เรื่องโกงกินไม่มีแน่นอน เพราะนายชาญ นัดให้มารับเงินส่วนที่เหลือในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ นางแต๋ว จึงจูงลูกชายและเพื่อนบ้านอีกคนมายังบ้านของนายชาญ ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่เจ็ด บ้านเก่าน้อย ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เงินที่นายชาญนัดให้มารับเป็นเงินค่าหมู ซึ่งนางแต๋วนำมาขายเมื่อหลายวันก่อน โดยในตอนซื้อขายกันนั้น นายชาญจ่ายไปก่อนล่วงหน้าเป็นเงินจำนวนห้าร้อยบาท ส่วนที่เหลืออีก สองพันห้าร้อย บาท นัดให้มาวันหลัง อันเป็นวันนี้นั่นเอง จากอำเภอหนองวัวซอ มายังบ้านของนายชาญ ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ระยะทางไม่ใช่ใกล้ อย่างเร็วที่สุดที่รถเมล์วิ่งระหว่างอำเภอคือสามชั่วโมง แต่หากเป็นรถหวานเย็น ต้องเพิ่มเวลาเข้าไปอีก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง บ้านของนายชาญ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันอย่างถนัดปากว่าเสี่ยชาญ เป็นบ้านปูนคูหาเดี่ยวสามห้องนอน มีรั้วล้อมเพียงสองด้านคือด้านหน้าและด้านหลัง นอกจากจะใช้เป็นที่พักพิง นายชาญยังทำเป็นร้านค้าเบ็ดเตล็ด ขายสินค้าจำเป็นต่อการบริโภคและอุปโภค โดยให้นางอรดี ภรรยาเป็นคนขาย แต่วันนี้ดูแปลกตาไป เพราะภายในบ้านถูกตกแต่งให้กว้างขวาง คล้ายกับต้องการใช้ปริมาณพื้นที่ให้มาก และยิ่งแปลกลงไปอีก เมื่อทุกคนภายในบ้านต่างสวมชุดดำ ราวกับไว้ทุกข์ ความแปลกอันนี้อยู่ในความคิดของนางแต๋วและญาติๆทันทีที่มาถึง เมื่อเวลาบ่ายโขแล้ว เจ๊ เฮียชาญอยู่หรือเปล่า นางแต๋วเอ่ยปากถามนางอรดี ภรรยาของเสี่ยชาญ แม้จะรู้ว่ามีแขกมาเยือน แถมเอ่ยถึงสามี แต่นางก็ยังคงเงียบ จนนางแต๋วถามอีกเป็นคำรบที่สอง เจ๊ เฮียชาญแกอยู่หรือเปล่า เหมือนได้สติ นางอรดี ได้บอกแก่นางแต๋วด้วยเสียงเรียบ มาหาเฮียหรือ เฮียไม่อยู่หรอก อ้าว แล้วไปไหน กลับเมื่อไหร่ เฮียไม่กลับมาแล้ว แกตายแล้วจ้ะ หา เฮียชาญตายแล้ว จริงหรือเจ๊ แน่นอนแล้วว่า คำบอกเล่าของนางอรดี ย่อมทำให้นางแต๋วตกตะลึง ไม่ใช่ตกใจเพราะสูญเสียหนี้ แต่เป็นเพราะความอาลัยในน้ำใจไมตรีของเสี่ยชาญ แม้ไม่ใช่ญาติกันก็จริง แต่นางแต๋ว ต้องเสียน้ำตาไปกับการจากไปของเสี่ยพ่อขาหมูไม่ใช่น้อย เมื่อสงบสติอารมณ์ นางจึงกล่าวถามหาเหตุที่เกิดขึ้น นางอรดีก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อห้าวันก่อนดังนี้ ในตอนค่ำของคืนวันที่ ยี่สิบ เมษายน ส องพันห้าร้อยสามสิบ หลังจากที่นายชาญ ได้ออกจากบ้านไปซื้อหนังสือพิมพ์ที่ตลาดซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าใดนัก สักครู่จึงกลับเข้ามา หยุดทักทายกับนางอรดีแล้วเดินเข้าไปยังห้องนอนของหลานที่อยู่ติดกัน ไม่ถึงสิบนาที จึงเดินออกมานั่งเก้าอี้โต๊ะกลมตรงข้ามกับนางอรดีและหลานที่กำลังนั่งดูทีวีตาสลอน พี่โทรหาใครกัน โทรไปกรุงเทพ หาที่เรียนให้เจ้าพวกนี้ยังไงล่ะ พูดพลาง นายชาญก็พยักหน้าไปทางเด็กชายหญิงที่นั่งข้างๆจากนั้นจึงเปิดหนังสือพิมพ์อ่านข่าวตีปลาหมึก พร้อมกับสนทนากับภรรยา วิจารณ์เกี่ยวกับการตายของเจ้าพ่อพนันคนดัง ในตอนนั้นเป็นเวลาเดียวกับรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง แล่นมาจอดยังลานดินหน้าบ้าน แต่ความสนใจของทุกคนจับอยู่ที่จอทีวี ซึ่งกำลังแพร่ภาพละครเรื่องทองเนื้อเก้า กระทั่งหนึ่งในหนุ่มนักบิดเดินเข้ามาภายในร้าน นางอรดีเหลือบตามองเห็นพอดี จึงเตรียมเข้าไปหา ยังไม่ทันได้ลุกเดินไป ชายคนนั้นปลาดเข้ามาหานายชาญ ซึ่งเงยหน้าหันมามองพอดี ไม่พูดพร่ำทำเพลง มันจัดแจงสะบัดมือขวาไปทางเอวด้านหลัง กระชากทูตมรณะขนาดสิบเอ็ดมมติดออกมา ก่อนหมายไปยังร่างของหนุ่มพ่อค้าหมู และในทันใดนั้นเอง เปรี้ย กระสุนทะลวงเข้าเต็มหลัง ร่างอันค่อนข้างเจ้าเหนือของเสี่ยชาญ ทรุดคว่ำลงแทบพื้น กลิ่นโชยของของเหลวสีแดงผสมกับกลิ่นควันปืนนางอรดีคุดคูท่าป้องศีรษะ ละล่ำละลักบอกหลานให้อยู่นิ่งอย่าเงยหน้าขึ้นแต่มือปืนยังไม่หยุดเพียงแค่นั้น เปรี้ยง กระสุนตามมาอีกสามนัด เพื่อประกันว่างานของมันสำเร็จลงแล้วเท่านั้นเองมันเดินสาวเท้าออกจากร้านไปยังรถจักรยานยนต์ที่ติดเครื่องรอที่อยู่ก่อนแล้ว เสียงเครื่องยนต์ก็ดังกระหึ่มก่อนค่อยๆจากไป ต่อมาเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีจึงเดินทางไปแจ้งร้อยตำรวจตรีสมประสงค์พิมพิลาร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองอุดรธานี ว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่เจ็ดบ้านเก่าน้อยตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีหลังจากรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น จากนั้นจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกพิชัยสุนทรสัจบูรณ์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี พันตำรวจโทเสริมศักดิ์แก้วกันทา พันตำรวจโทวชิระทองวิเศษ รองผู้กำกับ พันตำรวจโทสนั่นแสงสุวรรณสารวัตรปราบปราม พันตำรวจโทวีรยศสิทธิมาเล็กสารวัตรสอบสวน และกำลังเจ้าหน้าที่อีกจำนวนหนึ่งเมื่อมาถึงจึงพบศพของนายชาญพ่อค้าหมูในตลาดเจริญศรี ซึ่งสวมกางเกงขาสั้นเพียงตัวเดียว นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บริเวณพื้นห้องกลางบ้าน สภาพศพมีรอยกระสุนปืนเข้าบริเวณศีรษะหัวไหล่ขวา บริเวณท้ายทอยและกลางหลัง จากการตรวจสภาพที่เกิดเหตุโดยละเอียด พบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอจำนวนสามปลอก มีกระสุนทะลุใส่กระจกห้องข้างๆอีกสองรู พบหัวกระสุนในห้องนอนที่ทะลุกระจกห้องอีกหนึ่งหัว และที่ผืนห้องใต้ศพมีรูกระสุนอีกสามรู เจ้าหน้าที่จึงเก็บรวบรวมหลักฐานต่างๆ จากนั้น จึงทำการสอบสวนผู้อยู่ในเหตุการณ์ และตรวจสอบรอบบ้านและย่านใกล้เคียง เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์ในการติดตามจับกุมคนร้ายต่อไป นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อค่ำของวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ อันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างอุกอาจ ต่อหน้าต่อตานางอรดี และหลานอีกสามคน ทางด้านการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ความในเวลาต่อมาว่า มือปืนผู้ลงมือสังหารเสี่ยชาญหรือในชาญรูปร่างผอม สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สวมเสื้อยืดสีเทา กางเกงยีน สวมหมวกแก๊ปสีซีด เวลาลงมือใช้หมวกปิดบังใบหน้าไว้ ส่วนคนขับไม่ทราบว่าเป็นใคร ขับขี่รถจักรยานยนต์แบบผู้ชาย ไม่มีป้ายทะเบียนสีดำ จากคำให้การของชาวบ้านในย่านใกล้เรือนเคียง ได้ความเพิ่มเติมว่าก่อนเกิดเหตุ ได้มีชายสองคน เดินเพ่นพ่านอยู่ใกล้บ้านของนายชาญ และนั่งสังเกตการอยู่ที่ศาลาที่พักรอรถประจำทาง ห่างจากบ้านของนายชาญประมาณ ห้าสิบ เมตร อาจจะเป็นคนร้ายรายนี้ก็เป็นได้ จากการสอบสวนนางอรดี ภรรยาของนายชาญได้ความว่านางอรดีได้แต่งงานอยู่กินกับนายชาญโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน ได้ประมาณ สิบหก ปีเศษ ไม่มีบุตรด้วยกัน ในด้านของนายชาญเคยทำงานอยู่บริษัทประกันภัยแห่งหนึ่ง เป็นผู้จัดการตัวแทนของจังหวัดอุดรธานี มีสำนักงานอยู่ที่บ้าน ต่อมาได้ลาออก จึงหันมาทำกิจการอู่ซ่อมรถ ตั้งอยู่ติดกับบ้าน แต่แล้วเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้เลิกกิจการ หันมาทำธุรกิจด้านการค้าสุกรชำแหละ และขายของเบ็ดเตล็ดที่บ้านควบคู่กันไป ในการค้าหมูชำแหละนั้น ทำอย่างอิสระ ทำเองขายเอง ซึ่งแต่แรกนายชาญไปติดต่อกับชาวบ้านที่เลี้ยงหมู โดยให้ราคาปกติ การซื้อแต่ละครั้งไม่มีปัญหา เพราะจ่ายให้ผู้ขายชนิดตรงไปตรงมา กระทั่งชาวบ้านเชื่อถือ เดินทางมาติดต่อขาหมูแก่นายชาญ วันหนึ่งๆจำนวนไม่น้อย แม้ภายหลังเศรษฐกิจไม่ดี การค้าขายได้กำไรแค่คุ้มทุน การจ่ายเงินจึงเริ่มมีปัญหา เป็นต้นว่านำหมูจากชาวบ้านมาก่อน โดยสัญญาหากขายได้เงินแล้ว จะนำไปจ่ายในภายหลัง นอกจากนี้ยังมีบางราย ที่นายชาญจะให้เงินมัดจำไว้ก่อน แล้วนัดให้มาเอาเงินที่เหลือในภายหลัง จากการค้าหมูดังกล่าวนี้เอง เจ้าหน้าที่สืบทราบมาว่า ในบรรดาเจ้าของหมู ซึ่งนายชาญไปติดต่อซื้อนั้น บางรายไม่ได้เงิน เมื่อทวงถามหนักเข้า นายชาญถึงกับท้าทาย หากอยากได้ให้ไปฟ้องร้องกัน นอกจากประเด็นนี้แล้ว เจ้าหน้าที่คาดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากการขาดผลประโยชน์ในการค้าหมูก็เป็นได้ ทั้งนี้โดยเฉพาะจังหวัดอุดรธานี ได้เคยมีคดีสังหารพ่อค้าหมูอยู่เนืองๆเนื่องจากพ่อค้าเหล่านี้ค้าขายอย่างอิสระ น้อยรายที่ทำการค้าอย่างถูกต้อง ส่วนใหญ่มักลักลอบทำเองโดยไม่ขออนุญาตจากทางเทศบาลเสียก่อน ส่วนในชาติแม้ไม่ได้ลักลอบทำอย่างไรอื่นเพราะอาศัยอาชญาบัตรจากอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี แต่ในชาญก็ขายอย่างอิสระ ชำแหละเองขายเองมีเขียงหมูเป็นของตนเอง และก่อนหน้านี้ไม่นานนัก ในชาญ ก็มีเรื่องชกต่อยกับพ่อค้าหมูด้วยกัน ในสหกรณ์ค้าหมู จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ทราบว่าเกิดจากการขอโควต้าขาหมู จากเรื่องดังกล่าวผนวกกับการขัดผลประโยชน์ในการค้านี้เอง ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเกิดความแค้นถึงขั้นลงขันจ้างมือปืนเก็บในชาญก็เป็นได้เช่นกัน ญาติของผู้ตายคนหนึ่ง โดยกล่าวถึงประเด็นการตาย ซึ่งเกิดจากสองประเด็นใหญ่ ตามที่เจ้าหน้าที่ตั้งไว้ว่าก่อนเกิดเหตุในชาญซื้อหมูมาจากชาวบ้านในอำเภอหนองวัวซอสามราย ได้จ่ายให้รายละ สองพัน บาท หนึ่งพัน บาทและห้าร้อยบาทตามลำดับ โดยนัดให้มาเอาส่วนที่เหลือในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยหนึ่งในจำนวนชาวบ้าน นั่นคือนางแต๋วชาวบ้านอำเภอหนองวัวซอซึ่งในชาญนัดให้มาเอาส่วนที่เหลือจำนวน สองพันห้าร้อย บาทในวันนั้นเช่นกัน การซื้อขายแต่ละครั้ง ในชาญไม่เคยมีปัญหาแม้จะจ่ายให้ไม่หมดในตอนแรกแต่ก็จ่ายเงินที่เหลือให้ครบตามจำนวนในภายหลังเมื่อไปซื้อหมูแต่ละครั้ง มักมีขนมหรือของกิน ติดมือไปฝากชาวบ้านอยู่เสมอ เรื่องราคาก็ให้ตามมาตรฐานไม่เคยโกง ดังนั้น ชาวบ้านจึงนิยมติดต่อขายหมูกับนายชาญไปอย่างมาก ด้านการขัดผลประโยชน์นั้นญาติผู้ตายได้ตั้งข้อสังเกตว่าคนอื่นเขาขายกันมากกว่านี้ ทำไมไม่ทำเสี่ยชาญขายแค่วันละสามตัว มีเพียงแผงเดียวกำไรแค่นิดหน่อย เรื่องนี้ถามแม่ค้าในตลาดเจริญศรีก็ได้ทุกคนรักแกเพราะแกมีน้ำใจให้ทุกคน และจากการเปิดเผยของนางแต๋ว ซึ่งเป็นราษฎรอยู่ในหมู่ที่สามตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอ ได้เปิดเผยว่าที่ว่ากันว่าเสี่ยชาญถูกชาวบ้านลงขันเก็บนั้นไม่เป็นความจริงจริงอยู่แม้เรื่องการชำระเงินมีปัญหาอยู่บ้างแต่เสี่ยชาญก็จ่ายให้หมด ไม่เคยโกงชาวบ้านที่ขายกับแก เพราะชอบนิสัย อย่างที่เขาลงข่าวกันว่า ชาวบ้านลงขันกัน ทุกคนยังว่าเอาบาปมาโยนให้พวกเขาอยู่เลยพวกชาวบ้านไม่รู้เรื่องนี้ ส่วนทางด้านนิสัยส่วนตัว นางอรดีภรรยาของนายชาญได้กล่าวว่า พี่เขาเป็นคนไม่มีอะไรกับใคร ไม่มีคนเกลียดมีแต่คนรักเพราะเข้าได้กับทุกคน คนในอุดรธานี ตั้งแต่สามล้อถึงเศรษฐีรู้จักกันดี ชาวบ้านใกล้เคียงมีปัญหาเขาก็หาทางแก้ไขให้ เป็นคนธรรมะธรรมโมชอบเข้าวัดทำบุญตักบาตรอยู่เสมอ อยู่ว่างๆชอบศึกษาเรื่องกฎหมายศึกษาจากเทปบันทึกการสอบสวน ที่เพื่อนจากกรุงเทพส่งมาให้ ในหมู่เพื่อนฝูงพี่แกก็ทำตัวเป็นทนาย ช่วยเพื่อนทุกอย่าง แม้รู้ว่าผลที่ตามมาจะทำให้ตัวเองเดือดร้อน นิสัยแกก็เป็นอย่างนี้ เวลาโกรธก็มีบ้าง แต่ไม่ถึงห้านาทีก็เลิก นางอรดีกล่าวเสียงละห้อยถึงบางเสี้ยวของชีวิตสามี ครับ นี่ก็คือเรื่องราวในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ